วันนี้น้องมดจะพาไปแคมปิ้งที่ลำธารกันนะเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเสร็จออกเดินทางกันเลยค่ะ
คะ
ที่ฟาร์มกับที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ห่างกันประมาณสิบกว่าโลค่ะเมื่อมาถึงนะคะ
ค่ะ
ก็ยกรถเข็นออกมาเลยค่ะ แล้วก็ขนอุปกรณ์ไปกันเลยนะคะมาถึงนะคะ
คะ
บรรยากาศดีแล้วก็น้ำใสมากเลยค่ะ เป็นลำธารที่สามารถมาเล่นน้ำได้ทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
น้องมดกับตากล้องก็ช่วยกันกางผ้าใบออกเพื่อจะกางเต็นท์กันเลยนะ
คะ
เต็นท์ตัวนี้ซื้อมาใช้คุ้มมากๆเลยค่ะ
คะ
ไปไหนก็กางตลอดเลยนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ
คะ
สดชื่นมากเลย น้ำก็ไหลผ่านต้นไม้ร่มรื่นค่ะ
ค่ะ
น้องหมาที่บ้านก็ตามมาด้วยนะคะ ใช้เวลากางเต็นท์แป๊บเดียวค่ะ
คะ
ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะก็แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ
คะ
จะได้เสร็จไวๆค่ะน้องมดก็มากางโต๊ะกางเก้าอี้ค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์กางเต็นท์ทุกอย่างที่ซื้อมานะคะ ใช้คุ้มมากๆค่ะ ระยะยาวเลยนะ น้องมดนะคะ
คะ
อยู่กับธรรมชาติไม่มีเบื่อเลยค่ะบรรยากาศดีแล้วนะคะ
ค่ะ
กลิ่นตัวน้องมดก็หอมด้วยค่ะ ไอเทมที่พกไปไหนด้วยตลอดเลยนะคะ ก็จะมีโลชั่นน้ำหอมของพรมายาค่ะ ตัวนี้หอมมากเลยนะคะ ทาตัวไม่พอค่ะ น้องมดก็จะฉีดน้ำหอมด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นขวดสีน้ำเงินค่ะ
คะ
หอมมากๆเลยนะคะเวลาน้องมดฉีดนะคะ
คะ
เดินผ่านก็จะมีคนทักตลอดเลยค่ะว่ากลิ่นหอมนะกางเต็นท์ทำอะไรเสร็จนะคะ
คะ
ก็มานั่งกินอาหารกันเลยค่ะ วันนี้พี่แจ็คก็มาร่วมแคมปิ้งด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนน้องมดนะคะ
คะ
เจออาหารอยู่ตรงหน้าไม่ได้ค่ะ กินเยอะเลยนะคะ พามาเปิดเต็นท์ค่ะ แล้วก็ปู topper กันหน่อยนะคะ ใกล้จะมืดแล้วนะคะ บรรยากาศกับวิวสวยมากๆ น้องมดก็พกไฟฉายมาด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาไว้ส่องกลางคืนค่ะ สว่างมากเลยนะคะ